อ่ะหยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย
อ่าวันนี้แจกข้าวกล่องครับชุมชนนะครับ
เขาหยิบหยิบเองเลยหยิบเองเลย
โดย
หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย
เชฟหม่ำ
ไปต่อคิว เลย ไปพูดเลยเออ ไปต่อคิวเลยเอาออกไปออกไปออกไปหยิบไปออกไปออกไปออกไปอ่า ขอโทษทีขอโทษที วันนี้ มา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 อืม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  ไปหยิบออกไปลูกหยิบออกไปเลย อันนี้ไก่ซีอิ๊วกับ ไอ้ไข่ดาว หยิบเลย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 ลูกหยิบเลยหยิบเลยครับหยิบเลย ไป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  เดี๋ยวกล่องข้างในน่าจะเยอะ เออใช่ เออเดี๋ยวต้องต้องเดี๋ยวให้เขาบอกอีกอีก คนละกล่องคนละกล่องเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำให้ใหม่ตรงนี้ทำให้ใหม่ อ่าอ่าหยิบไปให้กินหยิบหยิบไปให้ให้พอ ไปไปไปเออสองคนสองกล่องเลยได้ได้นะ ไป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  ไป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 อืม
อ่ะมาเลยมาเลยครับมาเลยมา
ไปลูกไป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 อ่าไป
มามาใครยังไม่ได้มา
มามามีใครอีก อ่ามาพวกเราที่นี่พวกเรานะ อ่าไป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 อ่า อันนี้ชุมชนบางม่วงห้าบางม่วงหกบางม่วงเจ็ดนะครับ ไปไปไปเอาป้าหมากี่คนเนี่ยเอาไม่เป็นไร อยู่แล้วไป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  ไปหยิบไปลูกหยิบไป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  หยิบไปหยิบไปหยิบไปลูกหยิบไปหยิบไป อ่า หยิบไปหยิบไปโอ้พอดีแล้วมั้งเนี่ย เหลือสองกล่อง มานี่มานี่นี่สองกล่องเนี่ยไปเลยไปเลยนี่ไปนี่ไปนี่ไปนี่ อ่าไปเลยไปเลยไปไปเลยไปเลยทีนี้จบแล้วนะ ไปไปไป